ผมเชื่อว่าในวันนี้เนี่ยทุกๆคนคนจะอยากดูการเล่น Demonic ของผมใช่ไหมล่ะอ่าแน่นอนซึ่งง่ายๆเลยครับกดไลค์ให้กำลังใจกันก่อนเลยดีกว่าครับนานๆขอไลค์ทีนะฝากไลค์ฝากแชร์ช่องของเรากันด้วยนะตอนนี้รู้สึกว่าไข่กันแบบโอ้ละนัวมากเลยนะสีเขียวสีม่วงหืม เยอะแยะจริงๆนะครับผมก็ใช้เวลาในการเตรียมเหล็กวันนี้ผมมีเตาหลอมเหล็กของผมเองแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่า Demonic ออกไข่ได้ว่ะเฮ้ยนี่ขนาดจับมาตัวเดียวเนี่ยออกแล้วนะ ออกมาแล้วหนึ่งฟองครับทุกคนสุดยอด เติมปุ๋ยก่อนเติมปุ๋ยก่อนต้องดูแลสวนครับ <laughs> ต้องสร้างบ้านต้องดูแลสวนนี่ toxic toxic ตอนนี้ผมแทบจะไม่ต้องการแล้วนะโอ้โหกระจุยกระจายทำไมไข่กันเรี่ยราดอย่างเงี้ยลูกๆอือหือดูดูดิดูดิ โอ้โหไข่กันมั่วมากอุ้ยหลายฟองว่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โหดูด้านนู้น ด้านนู้นก็ไม่แพ้กัน ตอนนี้สำคัญเลยคือ Fable Fable ที่ใช้เยอะนี่ตรงนี้อีกมากมายเดี๋ยวอันนี้เติมนะครับในส่วนของเลือด damage ไปเลย Fable เออเก็บไข่มาเก็บไข่มาอ่าโอ้ต่อหน้าต่อตาเลยหนึ่งฟอง แค่เดินเก็บไข่นี่ก็มันกันแล้วนะ <laughs> ได้ feeling ดีเหมือนกับเราทำไร่ทำสวนไปด้วยเลี้ยงไดโนเสาร์ยิ่งเล่นยิ่งมันไว้ตอนนี้ฟาร์มเราจัดจ้านมาก อันนี้อัลฟาอัลฟามาอัลฟามาเก็บมาโอเคเท่านี้ก่อนนะวันนี้ เออเหลือโอเมก้านี่หว่าโอเมก้าเป็นไงบ้างครับโอ้โหเอ้ยอย่าอย่าอย่าขโมยไข่อย่าขโมยไข่ทำท่าหยิบหยิบเอาไข่ไปเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้เอาไปนะ โอเค เรียบร้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามาใส่ในบ้านก่อนเลยเดี๋ยวได้ผลิตที่ขี่โอ้หางมันยาวมากตะบัดทีกูแทบเข้าบ้านไม่ได้ตัวโคตรใหญ่เลยนะ Demonic นี่ ใส่เข้าไปเลยเอาเมื่อกี้กูกดผิดใส่ขี้เข้าไปด้วยเหรอช่างมันตอนนี้เดี๋ยวเอา kibble มาเพิ่มก่อน kibble ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับขาดแต่ผลไม้ วันนี้เอาอะไรดี Celestial ไหม ไม่รู้เหมือนกันเอาผลไม้มาก่อนเฮ้ยกูกดผิดไปเอา spark powder ออกมาอีก นิ้วกูนี่รั่วๆนะช่วงนี้อ่ะใส่ ทีเดียวมันไม่ได้ผลิตไอตัว jerky เลย เติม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  พยายาม craft ให้หมดเลยนะไอของ Demonic กับ Celestial เนี่ย วันนี้เอา Celestial มาหนึ่งแล้วกัน เสียดาย Fable ขาดอีกหนึ่งไม่งั้นได้อีกอันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปเอาอีกอันหนึ่งได้ไหม ได้พอดีอยู่ตรงนี้นะครับเก็บได้เปล่าเดี๋ยวเรา pick up อันนี้เลย เออกูขี้เกียจเดินไปด้านหน้าแล้วแล้วก็วางใหม่ จริงๆมันน่าทำประตูเปิดตรงนี้อีกสักอันหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะเข้าได้ทั้งสองทางเดินยากเดินเย็นมากเลยอ่ะเรียบร้อยวางไปเลย ทีนี้ก็จะได้ Demonic สักตัวหนึ่งนะครับในวันนี้ แต่การจับนี่ค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าเวลายิงพลังมาเราจะตายไอ Demonic เนี่ยโหด โหดกว่า Celestial เยอะ Celestial นี่น่าจะเป็นระดับรองเพราะว่า มันอยู่ด้านล่าง Demonic นะเออ Demonic นี่ระดับสุดท้ายโหดสุด โอเคประมาณนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่ขี่อ้าวลืมลืมลืมเดี๋ยวที่ขี่น่าจะ craft ได้แล้วผมใส่เหล็กไปแล้วนะครับของโทนี่ดากอน นี่ไง Demonic ตัวนี้เลย อ่าเสร็จแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยไปกันไปลองเล่นกันน่าจะโหดสุดในย่านนี้แหละตัวนี้ โอเคถ้าไม่โหดสุดก็ไม่รู้ว่าจะเสียแรงไปจับมาทำไมแต่ที่รู้ว่า damage เนี่ยทะลุร่างกายมนุษย์ได้แน่นอนหูที่ขี่มันสวยว่ะ นี่พอใส่ที่ขี่ไปแล้วเท่นะแต่เวลาดูอย่างนี้จะดูเหมือนไม่ใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าเรา ลงไปเทียบกับมันเนี่ยคือไซส์มันจะแบบโอ้โหเนี่ยเห็นไหมยักษ์เลยยักษ์เลยเออเออดีโลดีโลโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้ยจัดหน่อยบุ้ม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 เป็นยังไงน้องๆอือหือโคตรโหด นี่ไฟขึ้นมาแบบเอฟเฟกต์สวยงามอลังการนะครับผมว่าท่านี้น่าจะคลิกขวาหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห สะใจสะใจแม่ถูกใจเลยกด C อะ กด C เหมือนจะอุ้ยกด C พ่นไฟ แต่มีการชาร์จพลังนิดนึงนะเดี๋ยวลองเผาตรงนี้ดู อ่าอ่าอ่าเขย่าเขย่าขี้ควันแล้วก็พ่นทีเดียวโอ้โห ด้านหน้าเรียบร้อยหมดนะคลิกซ้ายเป็นการโจมตีธรรมดานะครับ ขอลอง dummy หน่อย damage เดิมๆสามหมื่นกด X ไม่มี control ไม่มี space ไม่มีกด Q ไม่มีมีท่าน้อยไปนิดนึง ยิงหนามโอ้โหชอบตรงหนามมันเล็งได้เนี่ยเป็น missile เลยครับโอ้โห สุดยอดหกหมื่น หกหมื่นกี่ทีอุ้ยหกหมื่นแบบเยอะเลยอะรวมแล้วได้แสนเก้า นี่เติมเลือดไปหน่อยเติมเลือดไปหน่อย เลือดเยอะๆหน่อย เหมือนจะไม่มีโล่ป้องกันนี่หว่า เออไม่ขึ้นโล่ป้องกันตัวละครตรงนี้เว้ยทุกคน แสดงว่าตัวที่มีโล่นี่จะเป็นโอเมก้าเหรอ แต่ไม่รู้ว่าทุกตัวจะมีโล่ป้องกันหมดหรือเปล่าขอ potion เติมก่อน อ่ะเติมเลือดไปจะได้รีเลือดได้ อ่าแต่มันมีข้างบนข้างบน power down กด control บวก C to power up นะครับอ๋อมีท่า power เปิด power นี่ไง โล่มันจะมาหลังจากเปิด power ไปแล้วครับผม ถ้าไม่เปิด power ก็ใช้โล่ไปได้อ่าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น มายิงบุ้งกระจาย บูกันเลยนะทีนี้ได้เวลาเผาป่าครับข้างหน้าจัดไปยิงเลยโอ้เคลียร์ป่าเคลียร์ป่ายิงยาวยิงยาวเออหลบให้หมด แต่ดูเหมือนว่าโหดกว่า Demonic เนี่ยจะเป็นพวก Spirit กับ Chaos ซึ่งจะใช้ลูกแก้วนะครับมันต้องมีไข่มีอะไรอีก ค่อนข้างมากมาย อ่ะยิงถล่มป่าไปเลย เดี๋ยวดูว่าอุ้ยด้านหน้าบ้าน เอ็น พี ซี ลองลอง ลองเลยยิงตรงนี้แหละปุ้มถล่มครับ เละป่ะครับมีแต่ควันทำลายโครงสร้างไม่ได้เหรอ โอ้โห ทำลายโครงสร้างไม่ได้น่าเสียดาย ถ้าทำลายโครงสร้างได้จะเป็นอะไรที่อลังมาก นั่นไงมันไม่พังเว้ยทุกคน ไม่พังไม่พังอ่ะโดดมาเลยโดดมาเลยไม่ต้องสนไม่ต้องสนอ่ะเคลียร์นี้ก่อน ทำร้ายได้แค่ป่าเหรอทีนึงทีนึงมาอ่าแตกไหมขอดูเลือดหน่อย เลือดเหมือนจะไม่เห็นว่ะเลือดน่าจะไม่ลง ทีแล้วกันไม่แตกต้องตีธรรมดาไหม ตีธรรมดาก็ไม่แตกอ๋อ การทำลายโครงสร้างได้แค่ Alpha Giga แล้วมี Demonic Giga ไหมโอ้ถ้ามี Demonic Giga นี่จะโหดลังการน่าดู ไม่เป็นไรครับทำลายโครงสร้างไม่เป็นไรอาจจะ รักษาสมดุลครับแต่ว่าด้านหน้านี่ครับวุ้มกระจายครับหายครับผม สุดยอดโอ้โหโคตรสะใจเลย เป็นอะไรที่มันมากจริงๆนะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะวิ่งหา Demonic กันนะครับในวันนี้เรื่อยๆ อยากจะได้อีกสักตัวหนึ่งที่เป็นเพศผู้นะครับของตัวนี้ว่ะ เออน่าจะทำการฟักไข่ได้ง่ายทีนี้เราก็จะจับพวก Chaos ได้ไม่ยากโอ้โหลอย <laughs> บอสช็อปกูลอยเกือบถึงเกาะลอยฟ้าเลยดูพลังความโหดเคลียร์ป่าด้านหน้านี่ก่อน แต่แค่มันเล็งได้นี่ก็สุดยอดแล้วผมเบื่อพวกยิงระเบิดแล้วเล็งไม่ได้มาก อ่ายิงเคลียร์ไปเคลียร์ไปเออเล่นให้หมดเล่นให้หมดตรงนี้เริ่มจะไม่มันแล้วว้าไปทะเลทรายดีกว่า ตรงนั้นตัวโหดๆเยอะดีไปทุกคน ตอนนี้ก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้เรามี Rider Defense ด้วยแถมพลังยังโหดอลังการงานสร้างอีกต่างหาก เติม damage เข้าไป stamina มานี่ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะเดิมๆ ไปเลยครับตรงนี้นี่เราก็สามารถเคลียร์จากด้านบนได้ครับผม ลองดูนะบุ้มเละ <laughs> เละเลยนะครับผมหน่วยจู่โจม จากระยะไกลครับ ข้างหน้านี้ สามสี่ ตัวเอายิงสะบัดหน่อยเละหมดสุดยอด จริงๆตรงนี้มันมี dummy นะ เฮ้ยมี Primal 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 ทีเดียวหรือเปล่าลองดู บุ้มบุ้มกระจายครับอุ้ย เมื่อกี้มี Primal กับ Origin ทีเดียวทั้งคู่ครับผม โอ้โหสุดจริงๆแล้วพลังไฟอะถ้าใครเข้ามานี่คือตาย คือตายอย่างเดียวเรียบร้อย ดุดันมากจัดไป อย่าบังอาจเข้ามาใกล้เด็ดขาด รักษาระยะห่าง social distancing อีน้อง อืมวุ่นวายจริงๆเอาล่ะเหมือนจะมี Dominus Rex ด้วยนะครับข้างหน้าครับจัดเคลียร์ครับเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยหมดทั้งอินโดทั้ง ไอตัว Celestial นะครับโดนทั้งคู่ ไหนใครบอกว่า Celestial มีขนว่าไม่เห็นมีเลย ถ้าจะได้ขนหมดต้องเป็นพวก Dark นะครับหรือไม่ก็พวก Light หรือเปล่า น่าจะประมาณนั้น เดินยาวเดินยาวนี่มันหลอมเหล็กได้ไหมอยากจะรู้จริง เหล็กดิบเหลือบ้างเปล่าวะเดี๋ยวดูดิ เหล็กดิบหมด แต่มันมีวิธีลอง ข้างหน้านี้เราเอามาลองได้นี่ pickaxe เหล็กมานะ pickaxe เหล็กน่าจะเหลืออ่าตามมาแล้ว เดี๋ยวลองใส่เหล็กดิบดูเผื่อมันจะหลอมเหล็กดิบได้ด้วยเห็นตัวมีไฟเหลือเกิน มาครับทีนี้ จัดไป หลอมได้ก็ได้หลอมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับน่าจะหลอมไม่ได้มั้ง ตะขาบสะท้อน damage ไหมลองดูดิ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนสะท้อนแต่ว่าไม่เป็นไรครับแค่สะดุ้งนิดๆได้อยู่ได้อยู่นี่นี่นี่ตัวหนึ่งไปเอาไปอีกไม่สนใจ ไม่เจ็บเท่าไหร่ นี่ตั๊กแตนให้โพลิเมอร์เยอะอยู่ speed มันช้าไปนิดนึงน่าเสียดายนะน่าจะมี costume costume เราเหลือไหม น่าจะเหลืออันนึงป่ะอันนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ อ่ะลองดู เออต้องไวๆแบบนี้ ต้องไวๆต้องไวๆใช้วุธบนตัวได้ไหมเอาใช้บนตัวได้ด้วย งั้นจะช่วยในการจับสัตว์ได้ง่ายครับทีนี้ทุกคน เดี๋ยวยิงบนฟ้าไม่ได้ขึ้นเป้าแต่ไม่ให้ยิงจัดไปเคลียร์ เราเอาเป็น Omega Reaper ดีวะเออ ลองดูไหมว่า Omega Reaper เข้าหรือยัง ถ้าได้ Omega Reaper มาน่าจะโหดเว้ยเดี๋ยวลงหาโอเมก้าก่อน ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมที่เจอมันมันก่อนไม่มีนี่หว่า อ่าลงน้ำครับลงน้ำก็ไม่สามารถทำให้ไฟเราดับได้ครับผมด้านนู้นเหมือนจะเข้ายิงพลังไปก่อน มันอาจจะเดินไปไกลแล้วก็ได้นะอ่ายิงไป อืมเอาให้เละเอาให้เละเอ้ยเล่นไปเล่นไป แต่ใจวัยรุ่นเลยทีเดียวนี้ยิงอ่า missile รอสเก็ตครับสเก็ตเล็กก็น่าจะตายอยู่มั้งเออนี่เห็นเปล่าสเก็ตเล็กก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวดูด้านหน้าด้านหน้าตรงนี้มีไหมไม่มีไม่มีค่าให้หมด จะได้มีตัวโหดมาเกิดอ่ะ เดี๋ยวขึ้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ปกติจะเป็น Celestial เยอะมาก มีไหมมี Origin Origin มาพอดี มาลองเลยทีเดียวน่าจะตายครับผมไปครับบุ้ม <laughs> ตายเปล่าตายไหมตายไหมเฮ้ยรอดรอดว่ะ Origin Carno รอดปุ้มอีกทีนึงเออเรียบร้อย ต้องเป็นพวกแบบ raptor ถึงจะทีเดียวตายนะสำหรับ Origin นี่เรามีเกาะ Origin มาใหม่บ้างไหมเนี่ย เฮ้ยมีแล้วมีรองเท้ามาแล้วโอเค ดีเลยใส่รองเท้าเลยอ่าขาดแต่ถุงมือ เหลืออีกชิ้นเดียวเราจะครบเซต Origin ครับ ส่วน Demonic ไม่มีวันนี้ Omega Carno ที่เราเห็นบ่อยๆก็หาย พอพาตัวโหดมาหายทุกที แต่เวลาวิ่งนี่หินแตกหมด ใครจะฟาร์มของต้องระวังนิดนึงนะ ไปครับขึ้นบนปีนปีนได้ ไม่มีปัญหามาด้านนี้ต่อเลย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้สบายข้างหน้าทีเล็กเหล็กไปจัดมุมดูแค่ชื่อก็พอว่าเราฆ่ามันแล้ว ไม่ต้องสนใจอะไรมากมาย ปีนตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ปีนลำบากเอายังทิ้งทวน <laughs> ทิ้งทวนอัลฟานะครับเสือเอาไว้ด้วย Celestial ด้านล่างเอาเลยไหมเดี๋ยวดูก่อนตัวเมียป่ะตัวเมียเอาเลยเนี่ย ตัวเมียไหมตัวเมียไหมตัวเมียเวลเก้าสองเอาดิเอาดิจับ Celestial ก่อน ตัวนี้น่าจะออกไข่ได้อยู่นะนกตัวนี้ ลูกกระสุน Black Arrow น่าจะพอได้อยู่อ่ะหันข้างไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหมุนมาอีกอ่ะยิงเอาแม่งเสือกเดินอีก เวรกรรมเมื่อกี้ตอนแรกนิ่งๆอยู่แล้วนี่เอาอีกทีนึง โดนไหมไม่โดน รอครับรอครับรอจังหวะครับผมจังหวะนี้น่าจะได้ ทำไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเลย ไปใกล้ๆเลยแล้วกันมา เสียเวลายิงไกลๆลำบากโอเค ตรงนี้แหละดีดเข้าหัวครับผม มามามาพลังระเบิดก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะตอนนี้เพราะว่าเรามีโล่ครับ ยิงยิงยิง หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วจะไปไหนเรา ทีหนึ่งครับทีหนึ่งเอาหล่นเรียบร้อย หล่นเลยหล่นเลย ไหลไหลไหลอ่าไปอยู่นั้นแล้ว ด้านล่างนี่เคลียร์หมดไป เคลียร์พื้นที่ก่อนมุ้งโอ้โห สะใจโอ้โห ไอ้นกตัวนั้นตอนแรกเหมือนจะไปโดนแต่ไม่รอดนะครับ เจอเป็นสะเก็ดเล็กเอาอยู่นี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 ่ อ่าโหดจริงๆเอาล่ะทีนี้มาเติม Tame Helper กับ Kibble นะครับจะจับ Celestial ได้แล้ว มาเลยมาเลยใส่ Kibble ไปก่อนมีอันเดียว แล้วก็ Tame Helper มีเยอะ อ่ะประมาณนี้ ได้แล้วครับผมเลือดเป็นไงบ้างครับเนี่ย ห้าแสนสองหมื่น damage สองพันหกร้อยถือว่าเลือดน้อยกว่า Demonic นะครับพอสมควรเอ้ยกดผิดเจ้ารีโมทออกมาเสียบกดต่อยมันเอาละทีนี้ก็เดี๋ยวส่งกลับบ้านก่อน นะครับเราจะใช้ตัว Demonic ตัวนี้ ไปหาตัว Demonic เพิ่มหรือไม่ก็ Omega Reaper วันนี้ก็จะจับเยอะนิดนึงนะครับอ่าไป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 ข้างหน้าเคลียร์ไปเฮ้ยออกลูกเดียวออกลูกเดียวเองหมดเหรอน้ำหมดน้ำหมดเอาไปเออเออเออ เหมือนสะเก็ดระเบิดจะโดนตัวเองด้วยนิดๆนะครับแต่ว่าไม่เจ็บเท่าไหร่ มาไอตัวนี้มึงจะไปไหนหนีเหรอเอ้ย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 เอาให้เละเอาให้เละ เอา Omega Reaper ไม่มีว่ะ ทำไมวันนี้ถึงหายไปได้วะ ข้างหน้านี้ Celestial อีกตัวหนึ่งตัวผู้พอดีอ่าเวลแปดแปดเก็บไปก่อน เก็บไปครับนี่นี่นี่เราเจอ Demonic ตัวหนึ่ง เป็น Demonic หมูป่า ไม่รู้ว่าความโหดประมาณไหนมันต้องไปลองก่อน ถ้ามันไม่โหดพอเราก็ยังไม่เอานะครับตอนนี้ เข้าไปดูใกล้ๆก่อนแล้วกันพลังมีอะไรบ้างอยากจะรู้ เป็นไงเป็นไงลองพลังหน่อยพลังมีอะไรบ้างมาโชว์มา พ่นไฟมีพ่นไฟครับผม พ่นไฟปิวเลยนี่หว่าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ปิวเลยพ่นกลับพ่นกลับเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บเอ้ยเอ้ยทีเดียวตาย ไม่เท่าไหร่ไม่เอา ท่าไม่เท่ ตัวที่เราจะจับต้องท่าเท่นี่หมาอีกตัวหนึ่ง ยิงวิดทรายยิงวิดทราย เรียบร้อย ส่วนโอเมก้าหายจริงๆหาไม่เจอ ไปข้างบนฆ่าเลย ฆ่าเก็บซากฆ่าเก็บซาก เรียบร้อย วันก่อนผมเห็นมันเยอะมากเลยนะพอวันจะจับแม่งหายเว้ย Reaper ผมว่าลูกดอกอันนี้น่าจะเอามันอยู่อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูด้านล่างนี้ลงไปด้านล่างแล้วหรือเปล่า นี่ไงด้านล่างด้านล่างอุ้ยตรงนี้ Demonic สองครับคูณสอง คูณสองคูณสอง ไปเลยไปเลยไปเลยยาวไปเลยทีนี้ damage ได้อีกสามสิบเจ็ดครับเวลตันครับผม แล้วก็หุยหุยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เหมือนจะมี Apex กับ Omega Reaper อยู่ทางฝั่งนู้นไป ขอมันขอมันเดี๋ยวเคลียร์ด้านนี้ก่อนเคลียร์ก่อนเฮ้ยสะเก็ดโดนเปล่าสะเก็ดโดนเปล่า เดี๋ยวระวังนะระวังนะ โอเคมันจะใช้พลังฆ่าตรงนี้ก่อนอันตรายอันตรายเอาตายหรือโดนไฟตาย <laughs> โดนสะเก็ดไฟนะ สะเก็ดไฟที่มันค้างอยู่ที่พื้นทำให้โอเมก้าริปเปอร์ตายในทันที แล้วก็ข้างล่างไอ้ตัวนี้ที่เรายิงเอาไว้อะ สักทีนึงไปมึง แม่งมันก่อนกวนตีน กวนตีนแบบประมาณว่า ไม่ยอมให้เรายิงสลบง่ายๆหนีลงน้ำ เดี๋ยวลองวนรอบล่างดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเจอโอเมก้าอีกสักตัวไหม มีไหมโอเมก้าริปเปอร์ ไม่มีครับแต่มีไพมอลคาโน่จะบวกกันเองครับไปมึงต้องรักกันฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งสองทายสอง อ่าเดินหาโอเมก้าอีกสักตัวหนึ่ง ผมเชื่อว่าน่าจะยังอยู่นะตัวเก่าผมเคย ไว้ชีวิตมันไว้นี่หว่าเนี่ยมุมนี้แหละ ทำไมกีก้ามาอยู่ตรงนี้ได้ตัวหนึ่งเนี่ยเคลียร์เลยอุ้ม missile ใส่ตูดข้างบนโดนไหมข้างบนลองยิงข้างบนดูดิสูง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 ไปโดนเหรอเอาขึ้นสูงใหม่ขึ้นสูงใหม่ ยิงไม่ออกแล้วนะครับต้องรออ่ะลองอันนี้เฉียวไหมเฉียวไหมเฉียวไม่เป็นไรนี่ว่า อ๋อแสดงว่าไอ้หนามนี่มันต้องระเบิดจริงๆมันถึงจะแรงสุดๆปีนก่อนปีนก่อนขึ้นนี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเจออินโดแล้ว ทำไมอินโดมีหลายตัวจังวะเนี่ยเฮ้ยผมขึ้นได้ไงวะเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนโอเมก้าจะเกิดอีกตัวหนึ่ง สีนี้โอเมก้าแน่นอน แม่วันไหนกูได้ครบนี่มันเกิดจังนะโอ้โห เลเวลดีด้วยร้อยสี่สิบสอง ข้างหลังนี่ก็เป็น apex ใช่ไหมที่เราเห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวข้างบนมีบ้าน เอ็น พี ซี ครับหลังหนึ่ง สร้างซะสวยเชียวนะอยู่กลางทะเลทราย สรุปแล้วก็คือวันนี้โอเมก้าหายไปแล้ว นะครับสำหรับตัวริปเปอร์ หรือว่าต้องไปแดนลาวาแดนลาวาก็ warp ไปลำบาก เดี๋ยวค่อยไปวางนอกรอบดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่าสน นี่น่าสนนี่น่าสนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน phoenix โอ้ยจับได้เลยนี่หว่าในการยิงให้สลบอ่ะ จับกลับบ้านไปก่อนน่าจะโอเคเฮ้ยแล้วก็นี่นี่นี่อันนี้ได้ขนเดี๋ยว สอยก่อนสอยก่อนสอยก่อนโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่โดนทำไมไม่โดนวะ อีกทีนึงเอ้าโดนแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย phoenix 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 มาปั่นใส่ผมเฉยเลย ตายไหมไม่ตายนะโอเคไม่ตายงั้นขอจับ พาสสีไปเรียบร้อยเดี๋ยวใช้ปืนในนี้ก็น่าจะอยู่แค่ สองพัน เล็งให้ดีครับเอ้ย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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไม่โดนเลยวะเนี่ย <laughs> กูยิงกาขนาดนั้นเลยเหรอหรือตัวมันป้องกันปืน เออเรียบร้อยโดนแล้วอ่ะกูยิงกากจริงด้วย <laughs> ฝีมือหลังๆนี่เริ่มจะยิงกากขึ้นทุกทีทุกที อันนี้กินเนื้อธรรมดาได้เลยสบายมาก เสียดายโอเมก้าไม่ได้ เอาละจอดไว้นี้ ไปเลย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 ใส่อาหารก่อน เอาตัวนี้กลับบ้านไปก่อนนะครับ Tame helper เฮ้ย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 อะไรมาอีกวันนี้เดี๋ยวก่อน รอผมก่อน <laughs> อย่าพึ่งเรียบร้อยได้แล้วเสียงอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ย Celestial Celestial ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน ต้องรีบส่ง Elder นี้กลับบ้านนะครับไม่งั้นตายแน่ ไปเจอกันที่บ้านเอาเติมพลังไป มาดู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 มันอยู่ไหนตัวนั้น หาก่อนละกัน ข้างบนเหรอข้างบนก็ไม่ใช่นี่ อาจจะ bug ฝังอยู่ในดินก็ได้เนี่ย อุ้ยระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้วตุ๊บตามตุ๊บตามตุ๊บตามอยู่ หาตัวไม่เจอจริงๆไป นี่นี่นี่เจออีกแล้วเจอโอเมก้าอีกตัวแล้วครับอ๋อแต่เป็นโอเมก้าเล็กกว่า เลเวลโอ้โหเลเวลสิบสองเองถ้าเป็นร้อยกว่ากูยาวสักหน่อย น่าเสียดายเลเวลน้อยไปนิดนึง แล้วก็มีเหมือนกับเสียงบอสนะครับ หาให้ดีอาจจะมีบอสอยู่ หรือว่าอยู่ข้างบนก็ไม่รู้ ขึ้นไปดูก่อน อ๋อนี่ไงตัวนี้ไงที่เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวมึงนี่เองเจอกู เจอกูเจอกู นี่เรียบร้อย จัดให้ เอาละไปครับเดินล่าโอเมก้ากันทั่วหน้าวันนี้ข้างหน้านี่ Indominus Rex โอเมก้าอีกแล้วทุกคนดูพอไม่จับนี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Reaper Reaper มาจากไหน Reaper มาแล้ว Reaper มาแล้วถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงพลังมา จังหวะนี้แหละล่อมาตรงกลาง map นะครับน่าจะง่ายกว่า มาเลยมาเลยยิง ยิงเลยไม่สนน่าจะกันได้อยู่ยิงเลยไม่สน ขึ้นไหมขึ้นไหมอุ้ยขึ้นหลักหมื่น Black Arrow Black Arrow ขึ้นหลักหมื่นเลยทุกคนมันโอ้โห คือมันไม่ได้จริงๆนะเนี่ยเพราะว่า resistance มันดีมากจาก สองแสนนะครับ ขึ้นหลักหมื่นมันต้องมีบางอย่างที่จะทำให้มันเนี่ย ลดพลังมันได้เช่นแสงผมไม่รู้จะไปเอาตัวแสงที่ไหนมันไม่ใช่ aberration เวรกรรมเดี๋ยวค่านี้ค่านี้ก่อนโอ้โห ถ้าไม่ใช้พลังระเบิดนี่มันก็ไม่ได้ตายง่ายๆนี่หว่า ต้องเป็นพลังระเบิดอย่างเดียว นานๆ Origin มาตัวแล้วยิงเลยครับโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยไม่โดนเดี๋ยวรอใกล้ก่อน มาใกล้ๆมึงมาใกล้ๆปั๊มเข้าไป ตายไหมตาย โดนจังๆนี่หล่นเลยนะ หล่นเลยหล่นเลยหล่นเลยเรียบร้อยเอาโอเมก้า โดนสะเก็ดไฟตายไปแล้วนะครับ เหมือนจะมีของ Origin อยู่ตรงนี้ ใช่หรือเปล่าโอ้ได้แค่กรงเล็บ น่าโดน raptor แย่งไปแล้วแหละอ่ะข้างล่าง T-Rex ไม่ใช่ T-Rex ดิ Indominus Rex อีกตัวหนึ่งอ่ะโอเคพอแค่นี้ก่อน ไปก่อนเดี๋ยวไปที่อื่นบ้างนะครับ ผมว่าผมว่ามาด้านนี้บ้างดีกว่าอ่าเดี๋ยวไปดูว่าตรงนู้นมีอะไรบ้าง เพราะยังไงวันนี้ก็ไม่ได้จับโอเมก้าแล้วเฮ้ยเหมือนจะมีม้า demonic ตรงนู้นด้วยเหรอ ผมว่าเมื่อกี้ผมเห็นหน้าม้ามีไฟนะครับ น่าจะใช่นี่แล้วก็ demonic Parasaur ตัวเมียด้วยเออเอาตัวนี้แหละ <laughs> เอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วกัน part นี้เป็นพอแล้วเพราะว่าผมเห็นพลังไฟมันร้ายกาจมาก ยิง น่าจะโดนเหลี่ยมนี้อ่าเผื่อไว้ได้พอดีครับผม จัดไปทีสองโดนอีกทีหนึ่งจะไล่ไฟจะไล่ไฟอุ้ยมันพ่นไฟแบบนี้ได้เลย เอ้า ไม่ตายอีกแล้ววะ โล่กูหมดเหรอ ผมว่าโล่ผมหมดแน่นอนเลยเนี่ย โอ้โหมันยังโหดอยู่ดีอะทุกคน มันทำให้โล่ผมหมดโล่ผมหมดตอนไหนผมไม่ทันมองจริงว่ะ ซวยแล้ว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บของได้แล้วก็ว้าไปนะครับ อ่ะ ว้าไปเลยแล้วกันเดี๋ยวต้องเอาตัวอะไรไปกันไหม ไม่ต้องเอาดีกว่ามั้งไปแบบนี้แหละนะครับสรุปเลยคือกัปตันแบ็กบอลเดอร์ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอามาเล่นสักทีนึงโอ้เดี๋ยว skin มันมาของอาจจะมาไม่หมดต้อง drop อันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูดิเมื่อกี้มีถุงอยู่ป่ะถ้ามีถุงแสดงว่าของมาไม่ครบนะครับ มีถุงไหมมีถุงไหม เดินหาถุงก่อน ไม่มีแล้วนี่ว่าฟีนิกซ์ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ฟีนิกซ์เหมือนน้ำหนักไม่ได้ฟีนิกซ์เป็นตัวธรรมดาไม่ได้โหดมาก อ่าลองดูแล้วกันเป็น Elder Elder นี่จะโหดในระดับเริ่มต้น คลิกขวาทำอะไรได้ยิงไฟได้นะครับ กด C กด C ปั่นไฟครับ อุ้ยปั่นระเบิดเลยนี่ว่าโอ้โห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 ได้อยู่เฮ้ย กิน barrier กว้างอยู่ ค่อนข้างโอเค อ่ะใช้ได้เลยนะตอนนี้ เดี๋ยวเตรียม crossbow ใหม่ก่อน crossbow black arrow มันหลุด เอาละไปกันทุกคน ตอนนี้ก็จะกลับไปจุดตรงนี้อ่า เดี๋ยวไม่รู้ว่าไอตัวนั้นมันยังอยู่หรือเปล่านะครับ Demonic อย่าบอกนะว่า Demonic ของเราอาจจะตายด้วยพาราซอได้เป็นไปได้ไหม ไม่น่าเป็นไปได้หรอกผมว่าพาราซอยังอยู่ไหมพาราซอยังนิ่งอยู่เลย ถ้าเราหลบขึ้นอะไรเนี่ยเฮ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวกลัวอะไรวะอีกทีเดียวโธ่ ทีเดียวเหรอเออเอออย่ามาเก๋าพลังน่าจะหมดแล้วเนี่ยรู้โดนตุ๋ยตูดเดี๋ยว โหดขนาดนี้แต่โดนโดโด้ตุ๋ยตูด เอ้ยอย่าเก๋าอย่าเก๋า เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเมื่อกี้แสดงว่าโล่มันหมดแน่นอนลืมเปิด อาจจะใช้ stamina ในการเปิดพลังด้วยละมั้ง กิปเปิล Demonic นะครับอ่ะนี่คือตัวที่ ผมค่อนข้างจะใฝ่ฝันพอสมควรสำหรับพาราซอตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับผมเอ้ยได้ทักที แจ๋วเลยอุ้ยไข่เลยเนี่ย ขนาดยังไม่ทันแบบจับได้นี่ก็ไข่ก่อนแล้วเหรอหรือมันไข่ตอนได้พอดีก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่แหละจะเป็นตัวฟาร์มไข่ชั้นดีเลยนะตัวนี้เดี๋ยวสั่งลุยสั่งบวกสั่งบวก โอ้ยเอ้ยไปไปสองโหดสองโหดสองโหดครับเอาขอแกมมาหน่อยมองไม่เห็นเอาลุยเลยมันมันท้ายคลิปกันหน่อยไล่พี่ไล่พี่ไล่ไถเดี๋ยวปิดกล้องก่อนไปฟังนู้นเลยยาวไป เอาไปวิ่งใส่บิกินี่กระโตงกระเตงเลยข้ามันให้หมดเอออุ้ยอุ้ยโอ้ยสะใจวัยรุ่นนั่นมีเผาป่า เอาละพอแล้ว <laughs> part นี้นะครับผม มารวมกันโอเคทุกคนก็หวังว่าคงจะชื่นชอบและถูกใจกันนะในวันนี้ แสงไฟนี่อลังการมากยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ